สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับ คือต้องบอกว่าเรื่องราวในคลิปนี้นะ มันน่าสนใจมากๆเลยอ่ะ คือด้วยความที่มันเป็น 2 ฤดูกาลสุดท้ายในอาชีพของเซอร์อเล็กเนาะ ดังนั้น story หลายๆอย่างอ่ะ มันเลยเข้มข้นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในชีวิตระหว่างตัวเขากับภรรยาเคที่ หรือแม้แต่เหตุการณ์ในสนามระหว่างปาทริกเอฟลากับหลุยส์โซเลส ที่ก่อนหน้าเนี่ยผมเคยทำคลิปในมุมของหลุยส์โซเลสไปแล้ว ถ้าใครสนใจนะครับ ไปติดตามรับฟังย้อนหลังกันได้ และก็ยังรวมไปถึงเรื่องราวระหว่างตัวเขากับโรบินฟานเพอร์ซี่กองหน้าตัวใหม่ของทีมเนาะที่เข้ามา ช่วยทำให้ทีมคว้าแชมป์สมัยที่ 20 ได้ คือทุกอย่างมันน่าสนใจจริงๆครับ อ่ะมาครับ เกริ่นกันมาสักพักนึงแล้ว เดี๋ยวจะรำคาญกันซะก่อนเนาะ ก็ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เป็นกำลังใจกันให้เหมือนเดิมนะครับ และเราไปรับฟังกันได้เลย สำหรับฤดูกาล 2011 ถึง 2012 เนี่ยแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพวกเขาออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมเลยอ่ะ เพราะว่าในเกมลีก 5 นัดแรกพวกเขาชนะรวด ผลการแข่งขันทุกอย่างมันก็เป็นใจไปหมด และสิ้นปีนี้เซอร์อเล็กก็จะอายุครบ 70 ปีแล้ว ซึ่งมันก็จะเป็นช่วงอายุที่เขาตั้งใจจะ retire ตัวเองแล้วครับ หลังจากที่เขาเคยเลื่อนมา 2 ครั้งในตอนที่อายุได้ 60 และก็ 65 เฟอร์กี้เขาจริงจังกับการ retire ของเขามากๆเลยครับ เพราะว่าในช่วงวันหยุดของเขาเนี่ยเขาได้มองหาสถานที่เที่ยวสถานที่พักผ่อนในช่วงซัมเมอร์เอาไว้แล้ว เพื่อเป็นการเติมเต็มความฝันของเขาที่ได้เคยสัญญาไว้ให้กับเคที่แต่ว่าหลังจากนั้นครับฟอร์มของแมนยูกลับช็อตแล้วก็ตกลงอย่างไม่น่าเชื่อเลย 5 นัดในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ 3 นัดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแมนยูชนะได้เพียงแค่ 3 นัด ถึงแม้ว่าในเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยพวกเขาอาจจะไม่ได้กระทบอะไรมากเนาะเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะคะแนนรวมแมนยูก็ยังอยู่บนหัวตารางอยู่ดี แต่ว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยสิคือจริงๆแล้วอ่ะแมนยูเขาอยู่ในกลุ่มที่อ่อนมากๆเลยนะ มันมีเบนฟิก้า มี FC บาเซิล และก็ทีมเล็กๆทีมหนึ่งจากโรมาเนียที่ชื่อว่าโอเตลูกาลาติ ซึ่งมันก็แน่นอนครับเมื่อคู่แข่งเป็น 3 ทีมนี้แมนยูเขาก็เลยถูกคาดหมายว่าพวกเขาจะสามารถเข้ารอบเป็นอันดับที่ 1 ของกลุ่มได้แบบสบายๆ ซึ่งเซอร์อเล็กเขาก็คิดแบบนั้นเหมือนกันครับ เขาเชื่อว่ากลุ่มเนี่ยมันง่ายมากๆ มันง่ายเกินไปด้วยซ้ำและมันก็แสดงให้เห็นอีกครับว่าคนที่มีประสบการณ์และคนที่เก่งที่สุดในโลกฟุตบอลอย่างเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเขาก็ติดประมาทเป็นเหมือนกัน และเมื่อไรก็ตามที่คุณประมาทครับ คุณจะต้องถูกลงโทษ เพราะว่าแมนยูตกรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาจบอันดับที่ 3 โดยสามารถเก็บชัยชนะได้เพียงแค่ 2 นัด โดยที่ 2 นัดนั้นเนี่ยครับมันเป็นชัยชนะที่เขาได้มาจากทีมรองบอลจากโรมาเนีย แต่ว่าอีก 4 นัดที่เหลือ พวกเขาเสมอ 3 แพ้ 1 โดยมันเป็นการแพ้ต่อ FC บาเซิลในนัดสุดท้ายที่ต้องออกไปเยือน เฟอร์กี้เขาได้บอกว่ามันเป็นความผิดของผมเอง แน่นอนแหละ พอผมได้เห็นรายชื่อในรอบแบ่งกลุ่ม ผมรู้สึกว่าเราผ่านเข้ารอบไปแล้วตั้งแต่ยังไม่ได้ลงแข่ง ผมรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สบายใจมากๆ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรเลย แต่สุดท้ายผมก็เป็นคนทำมันผิดพลาดเอง และหลังจากตกรอบครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเขาก็หงุดหงิดตัวเองมากๆเลย เขาแต่เดินวนรอบบ้าน มือนี่กำหมัดแน่นมาก ก่อนที่เขาจะเดินไปหาเคที่ และก็บอกว่า ผมขออีกสัก1 ปีนะ คือเหตุผลน่ะมันไม่ใช่เพราะว่าเขาอายที่เขาพาทีมตกรอบแบ่งกลุ่มด้วยกลุ่มที่มีแต่ทีมอ่อนชั้นหรือเพราะเขาโกรธตัวเองที่พาทีมจบแบบนี้ในฤดูกาลสุดท้ายของเขาแต่ว่ามันเป็นเพราะเขาผิดหวังในตัวเองทั้งๆที่เขามั่นใจว่าทีมเนี่ยจะสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แท้ๆแต่เขาก็กลับประมาทเขาทำตัวเองและส่วนเคที่ครับ นี่มันก็เป็นครั้งแรกเลยที่เธอรู้สึกผิดหวังกับการตัดสินใจของสามีของเธอคือมันก็จริงอยู่แหละที่เธอเคยเป็นคนเกลี้ยกล่อมให้เฟอร์กี้ยกเลิกการ retire ไปเมื่อ10 ปีก่อนแต่ว่าในวันนี้เธอต้องการสามีของเธอแล้วเธอคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ทั้งคู่จะได้ใช้ชีวิตในวัยชราไปด้วยกันเติมเต็มความฝันที่พวกเขาทั้งสองคนไม่เคยได้รับมาก่อนการพูดคุยวางแผนถึงการท่องเที่ยวรอบโลกที่มันเพิ่งจะผ่านมาเพียงแค่อาทิตย์เดียว มันยังไม่ทันได้วาดฝันเลยมันเหมือนโดนลบทิ้งแล้วก็โยนทิ้งใส่ขยะไปซะอย่างนั้นแต่ถึงแม้ว่าเธอจะผิดหวังมากแค่ไหนก็ตามครับเธอก็ไม่มีความคิดที่จะห้ามสามีของเธอเลยเพียงแต่ว่าภาษากายที่เธอแสดงออกมาเฟอร์กี้เขาบอกว่าเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนเลยว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว และคนนอกครอบครัวแค่คนเดียวที่รู้เรื่องการ retire ของเฟอร์กี้คนนั้นก็คือเดวิดกิล คือทั้งคู่มีความสนิทกันมากๆคือมันเกินคำว่าเจ้านายลูกน้องไปไกลมากแล้วครับทั้งคู่เหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันเป็นเพื่อนรักกันและเดวิดกิลก็ไม่แปลกใจเลยว่าเพราะอะไรเฟอร์กี้ถึงกลับลำตัดสินใจอยู่ต่อไปอีก1 ปีเพราะว่าลึกๆเขารู้อยู่แล้วว่าเฟอร์กี้เจ็บปวดมากแค่ไหนหลังจากตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดังนั้นความลับเรื่องที่เฟอร์กี้เขาจะ retire เดวิดกิลเขาก็รู้อยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ใช่ความลับอย่างเดียวที่ทั้งคู่แอบเก็บไว้ครับเพราะมันมีอีกเรื่องนึงมันก็คือเรื่องของผู้จัดการทีมคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาสืบทอดแทนตำแหน่งของเขาแต่ว่าคราวเนี่ยมันถูกเลื่อนออกไปอีก12 เดือนก็เท่านั้นเองผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนั้นเอาจริงๆมันก็ค่อนข้างแปลกประหลาดอยู่พอสมควรเนาะพวกเขาสามารถถล่มอาร์เซนอลได้ 8-2 แต่ว่าพวกเขากลับแพ้คาบ้านต่อแมนซิตี้ 6-1 และนี่ยังไม่ได้รวมถึงปัญหาในเกมที่พบกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับที่มีกรณีการเหยียดผิวระหว่างหลุยส์โซเลสกับแพทริกเอฟลาโดยที่ในเกมนั้นน่ะหลุยส์โซเลสกับแพทริกเอฟลาเขาอัดใส่กันตลอดทั้งเกมเลยและโซเลสเขาก็ได้พูดใส่เอฟลาไปว่า Porque negro ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือเพราะว่าคุณเป็นคนผิวดำซึ่งในเรื่องเนี่ยผมเคยทำคลิปอธิบายในมุมของหลุยส์โซเลสไปแล้วย้ำอีกทีนึงนะในมุมของหลุยส์โซเลสนะครับไม่ใช่ในมุมความคิดของผมเนาะยังไงในช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับเผื่อว่ามีใครอยากจะฟังเรื่องราวทั้งสองมุมว่าพวกเขาทั้งคู่มีความเข้าใจผิดในเรื่องของภาษายังไงกันบ้างและก็ยังรวมไปถึงเหตุการณ์ที่โอลด์แทฟฟอร์ดด้วยที่หลุยส์โซเลสเขาไม่ยอมจับมือกับแพทริกเอฟลาก็สามารถรับฟังกันได้ในคลิปนั้นอีกเช่นกันและเรื่องนี้ครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเขาโกรธมากๆเลยเขาบอกว่ามันน่าอับอายมากๆสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลมันไม่ใช่เรื่องของการเหยียดผิวแต่มันเป็นเรื่องของการจัดการกับสถานการณ์ในฐานะสโมสรมากกว่าเพราะว่าลิเวอร์พูลพวกเขาเลือกที่จะปกป้องหลุยส์โซเลสด้วยการใส่เสื้อยืดที่มีรูปโซเลสอยู่ด้านหน้าและหมายเลข7บริเวณด้านหลังในช่วงก่อนเกมกับวีแกนผมคิดว่าเสื้อตัวนั้นมันเป็นอะไรที่ทุเรศมากๆสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานสำหรับผมผมคิดว่าพวกเราสามารถรับมือกับมันได้ดี FA พวกเขามาขอร้องไม่ให้พวกเราพูดถึงเรื่องนี้แต่เห็นได้ชัดว่าฝั่งลิเวอร์พูลนั้นพวกเขาทำไม่ได้ผมรู้ว่าฝั่งลิเวอร์พูลนั้นเพิ่งจะมีกรรมการบริหารชุดใหม่มาและผมก็รู้ว่าพวกเขากำลังจัดการบริหารทีมอย่างถูกต้องแต่ว่าเคนนี่ ดัลกลิชเขาเป็นคนขัดขวางความถูกต้องทั้งหมดซึ่งผมมองว่าครั้งนี้เขาพลาดจริงๆคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเฟอร์กี้กับเคนนี่ ดัลกลิชมันดีมากๆเลยจุดเริ่มต้นมันอยู่ในเหตุการณ์ฮิลส์โบโลในปี 1989 เนี่ยแหละโดยที่ในเกมนั้นมันมีแฟนบอลลิเวอร์พูลได้เสียชีวิตรวมกันจนถึงปัจจุบันแล้วก็ 97 คนเฟอร์กี้ก็นั่งดูอยู่หน้าจอทีวีด้วยครับแรกเริ่มเลยเขานึกว่ามีแฟนบอลวิ่งลงสนามมาเพื่อทำการประท้วงแต่อีกไม่กี่วินาทีต่อมาเฟอร์กี้บอกว่ามันเป็นภาพที่น่ากลัวและก็น่าขนลุกมากๆและหลังจากนั้น2วันครับเขาก็ได้โทรศัพท์ไปหาเคนนี่ ดัลกลิชก่อนที่จะบอกว่าตัวเขาและก็ครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะอยู่เคียงข้างลิเวอร์พูลและจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อช่วยให้ลิเวอร์พูลผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้เคนนี่เขาก็พูดขอบคุณกลับมาครับ และทั้งคู่ก็ได้กลายเป็นเพื่อนกันคุยเล่นหัวเราะสนุกกินไวน์กันตามงานสังคมต่างๆจนมาถึงเรื่องของหลุยส์ ซัวเรสเนี่ยแหละครับที่มันทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มแตกหักและสำหรับในฤดูกาลนั้นครับแมนยูกับแมนซิตี้ก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลยทั้ง2ทีมแย่งกันเพื่อเป็นอันดับที่1จนมันมาถึงในนัดที่36ที่ทั้ง2ทีมต้องมาเจอกันที่บ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนที่แมนยูพวกเขาจะเสียจ่าฝูงไปด้วยประตูชัยของแวงซองกอมปานีและในวันสุดท้ายของฤดูกาลก็อย่างที่พวกเรารู้กันนั่นแหละครับผมเชื่อว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนจะไม่มีวันลืมเลยเสียงพิธีกรบนหน้าจอทีวีอาเกโร ยิงประตูวินาทีสุดท้าย พาแมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกไปครองด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าถือว่าเจ็บปวดมากๆครับสำหรับเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและมันก็ยิ่งตอกย้ำว่าการตัดสินใจอยู่ต่อของเขาอีก1ปีมันถูกต้องที่สุดแล้วคือเฟอร์กี้เขาได้บอกว่ามันคงจะติดอยู่ในใจของผมไปตลอดชีวิตถ้าผมต้องปิดฉากฤดูกาลสุดท้ายกับแมนยูด้วยการตกรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็รวมถึงการพ่ายแพ้ในพรีเมียร์ลีกด้วยผลต่างประตูได้เสียให้กับเพื่อนบ้านผู้น่ารำคาญและในช่วงซัมเมอร์ปี 2012 เซอร์อเล็กเขาก็กลับมาตั้งหลักใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้แน่ใจว่าในคราวนี้พวกเขาจะต้องไม่แพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยผลต่างประตูได้เสียอีกแล้วโดยที่เซอร์อเล็กเขาต้องการเซ็นสัญญากับกองหน้าคนใหม่และตัวเลือกของเขาก็คือโรบิน ฟานเพอร์ซี่แต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยที่เฟอร์กี้เขาได้ตัวมาเขารู้สึกไม่ค่อยประทับใจมากเท่าไหร่เพราะเขารู้สึกว่าโรบิน ฟานเพอร์ซี่เอาแต่วิ่งหนีลูกฟุตบอลและก็ใช้พลังงานที่มากไปจนเกินความจำเป็นในบางช่วงเวลาแต่หลังจากที่เขาไปปรึกษากับทีมสตาฟโค้ชแล้วเขากลับพบว่าจริงๆแล้วฟานเพอร์ซี่ไม่มีความผิดเลยคนที่ผิดมันก็คือพวกเพื่อนร่วมทีมของเขานี่เองการวิ่งหาช่องของฟานเพอร์ซี่มันทำได้ perfect มากๆแต่ว่าเพื่อนร่วมทีมกลับไม่มีใครส่งบอลไปให้ได้ตรงจุดและหลังจากนั้นครับเซอร์อเล็กเขาก็ได้เรียกนักเตะอย่างพอล สโคล เวนลูนี่และก็ไมเคิลคาริกให้มาฝึกซ้อมร่วมกับโรบินฟานเพอร์ซี่เพื่อให้ได้เรียนรู้เรื่องของการเคลื่อนไหวของกันและกันและพอมันคลิกกันแล้วครับเขาเนี่ยฉุดไม่อยู่แล้วหลักฐานก็คือลูกวอลเล่ใส่แอสตันวิลล่า และพอบอลเปิดฤดูกาลมาได้แค่ 2 เดือนเฟอร์กี้เขาก็เริ่มสนุกแล้วจนเขาเริ่มที่จะมีความคิดว่าอยากจะขอเลื่อนการเกษียณต่อไปอีก1ปี แต่ว่าในเดือนพฤศจิกายนครับมันก็เกิดเรื่องที่ทำให้ตัวเขาไม่สามารถยกเลิกการเกษียณได้เพราะว่าบริดเจตน้องสาวของเคที่เธอได้เสียชีวิตลงมันก็เลยทำให้เฟอร์กี้เขารู้สึกได้ว่า ในตอนนี้พวกเขาก็มีชีวิตอยู่ในช่วงบั้นปลายแล้วจริงๆและเขาก็เริ่มคิดถึงเคที่ขึ้นมาครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวเขามีความเห็นแก่ตัวมากแค่ไหนเขาปล่อยให้เคที่อยู่โดดเดี่ยวมาตลอด50ปีตั้งแต่ในช่วงที่เป็นนักฟุตบอลจนมาถึงปัจจุบัน ดังนั้นถึงแม้ว่าเขาอยากจะคุมทีมต่อไปอีกแต่มันจะไม่มีการเปลี่ยนใจอีกแล้วเคที่เธอได้เสียน้องสาวที่เป็นเหมือนเพื่อนสนิทไปตลอดชีวิตดังนั้นหลังจบฤดูกาลนี้ผมต้องกลับไปอยู่กับเธอแล้วไม่มีเงื่อนไขอื่นและถึงแม้ว่าในฤดูกาลนั้นเฟอร์กี้เขาจะสามารถพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นสมัยที่ 13 จาก 20 ฤดูกาลได้สำเร็จแต่ว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขากลับพลาดท่าแพ้ให้กับเรอัลมาดริดตกรอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยหลังจากที่ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แค่ 1 วันนั่นแหละครับเฟอร์กี้ก็ได้โทรศัพท์ไปหาโจเอล เกลเซอร์ก่อนที่จะแจ้งให้ทราบว่าหลังจบฤดูกาลนี้เขาจะลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะว่าในสัญญาของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับมันมีเขียนระบุเอาไว้ว่าเฟอร์กี้จะต้องแจ้งล่วงหน้า 2 เดือนซึ่งการตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พอดีกันเป๊ะเลยเฟอร์กี้เขาก็เลยมองว่ามันคงไม่มีช่วงเวลาไหนที่จะดีไปกว่าช่วงเวลานี้อีกแล้วทีมก็จะมีเกมให้โฟกัสน้อยลงนักเตะในทีมและก็รวมถึงตัวเขาด้วยไม่ต้องมากดดันอะไรอีกแล้วเพราะมันคือถ้วยที่เขาหวังมากที่สุดทีมงานผู้บริหารก็จะได้มีเวลาในการดำเนินงานต่างๆก่อนที่จะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่กับผู้จัดการทีมคนใหม่และในช่วงการประชุมทีมครั้งต่อมาเฟอร์กี้กับเดวิดกิลพวกเขาก็ได้อธิบายถึงเหตุผลให้กับโจเอล เกลเซอร์ฟังว่าเพราะอะไรทำไมถึงต้องเป็นเดวิดมอยเฟอร์กี้ได้บอกว่าได้โปรดเชื่อใจและให้เวลากับเดวิดมอยทั้งผมและเดวิดกิลได้วางแผนเรื่องนี้กันมาตลอด3ปีแล้วแต่สิ่งที่ตระกูลเกลเซอร์เขากังวลก็คือเมื่อ4เดือนก่อนหน้านี้เดวิดกิลเขาเพิ่งจะประกาศว่าเขาจะลาออกจากสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้เหมือนกันความซวยมันก็ตกไปอยู่ที่เกลเซอร์เลยครับ2ผู้นำออกจากทีมไปพร้อมกันแต่ว่าความจริงแล้วทั้งเฟอร์กี้แล้วก็เดวิดกิลพวกเขาได้วางแผนกันมาอยู่แล้วและพอเดวิดกิลเขารู้ว่าเฟอร์กี้จะลาออกจากทีมแน่ๆหลังจบฤดูกาลนี้เขาก็เลยคิดว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาผ่านความสำเร็จกับยูไนเต็ดมาทั้งหมดแล้วจริงๆและที่ผ่านมาเขาก็ได้ปฏิเสธการทาบทามจากฟีฟ่ามาแล้วหลายต่อหลายครั้งถึงแม้ว่าตัวเขายังสนุกกับงานรองประธาน FA อยู่แต่ว่าฟีฟ่ามันเป็นองค์กรที่ใหญ่กว่าแล้วงานที่เขาจะได้เข้าไปทำมันก็ใหญ่กว่าเดิมเยอะมากๆและเขาก็รู้สึกว่าถ้ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเขาก็อยากจะให้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการเปลี่ยนแปลงแค่ครั้งเดียวจนในที่สุดเขาก็ได้ตอบรับเข้าไปเป็นรองประธานฟีฟ่าในช่วงหลังจบฤดูกาลและในนัดที่37ครับซึ่งมันเป็นเกมในบ้านนัดสุดท้าย ริบบิ้นสีแดงผูกอยู่บนถ้วยพรีเมียร์ลีกนักเตะแมนยูและสวอนซีเข้าแถวปรบมือให้กับผู้ชายที่เติบโตมาจากย่านโกแวงคนนี้แฟนบอลตะโกนชื่ออเล็กซ์ตลอด 90 นาทีเพลง The Impossible Dream ของ Andy Williams ได้ถูกเปิดขึ้นในช่วงก่อนเกมและพอจบเกมเพลงนี้ก็ถูกเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เฟอร์กี้เขาจะเดินไปที่วงกลมกลางสนามและอลันคีแกนเขาได้พูดผ่านไมโครโฟนว่า ชายคนหนึ่งได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์สโมสรแห่งนี้เขาพาทีมคว้าแชมป์ FA คัพได้ 5 สมัย ลีกคัพ 4 สมัย Community Shield 10 สมัย European Cup Winners' Cup 1 สมัย European Super Cup 1 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2 สมัย Intercontinental Club World Cup และแชมป์พรีเมียร์ลีก 13 สมัย ความฝันที่เป็นไปไม่ได้มันได้เกิดขึ้นโดยผู้ชายที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาลอย่างเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน คือถึงแม้ว่าเฟอร์กี้เขาจะไม่ค่อยชอบครับที่มันจะมีคนมาจัดการคอยพูดจายกย่องตัวเขาและถึงแม้ว่าตัวเขาจะไม่ค่อยอยากให้มีการจัดงานแถลงอะไรแบบนี้ในช่วงหลังจบเกมแต่เขาก็ยอมครับเพราะเขารู้ว่างานอำลาอะไรแบบนี้มันคือสิ่งที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้องการให้มีก่อนที่เขาจะหยิบไมโครโฟนขึ้นมาพูดปิดท้ายว่า ในทุกครั้งที่ผมมีช่วงเวลาที่เลวร้ายสโมสรแห่งนี้ยืนเคียงข้างผมสตาฟโค้ชทุกคนยืนเคียงข้างผมนักเตะทุกคนก็ยืนเคียงข้างผมก่อนที่เขาจะชี้นิ้วไปที่แฟนบอลทุกคนรอบๆสนามโอลด์แทฟฟอร์ดและบอกว่าหน้าที่ของพวกคุณทุกคนก็คือการยืนเคียงข้างผู้จัดการทีมคนใหม่ของเรา ถือว่าจบไปอีกหนึ่งคนนะครับสำหรับเรื่องราวของผู้จัดการทีมต่อจากอาร์แซนเวนเกอร์แล้วก็เยอร์เกนคล็อปเฟอร์กี้นี่ก็เป็นคนที่3และต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ติดตามรับฟังกันมาจนถึง EP สุดท้ายนี้เนาะถึงแม้ว่าในตอนนี้ช่องของผมยังไม่ได้โตมากเท่าไหร่นะครับคนติดตามก็ยังไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่แต่ผมก็ตั้งใจจริงๆนะบางครั้งมันอาจจะมีอะไรที่ผิดพลาดไปบ้างยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับและหลังจากนี้พอจบเรื่องของเฟอร์กี้เนาะผมก็จะมีเรื่องเล่าของนักเตะคนอื่นผู้จัดการทีมคนอื่นมาเล่าให้ฟังกันเหมือนเดิมนะส่วนเรื่องของเฟอร์กี้ประวัติยาวๆของเขาเนี่ยสุดท้ายก็จบลงที่ 14 EP นะครับคือตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะยาวมาถึงขนาดนี้เนาะก็ดีใจครับที่สุดท้ายแล้วผมก็ทำจนจบหวังว่าจะชอบกันนะและสำหรับเรื่องราวคนต่อไปอ่ะอยากให้ผมเอาเรื่องราวของใครมาเล่าให้ฟังคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะถ้าอยากจะได้เรื่องราวยาวๆมี story อะไรแบบนี้นะครับยังไงขอคนแก่ๆนิดนึงเนาะพวกเด็กๆดาวรุ่งอ่ะข้อมูลมันไม่ค่อยมี มันหายากด้วยครับแล้วมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมาเล่าเท่าไหร่แต่ว่าสำหรับบางคอมเมนต์ที่ขอคนนั้นคนนี้เข้ามาแล้วผมไม่ได้เอามาเล่าให้ฟังอ่ะไม่ต้องน้อยใจกันนะเพราะว่าผู้จัดการทีมหรือนักเตะหลายๆคนอ่ะเขาไม่ได้เปิดเผยข้อมูลเลยจริงๆหนังสืออัตชีวประวัติเขาก็ไม่มีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีมันหาแทบไม่ได้เลยแต่ยังไงผมจดโน้ตเอาไว้หมดแล้วสัญญาว่าถ้าวันหนึ่งผมหาข้อมูลได้เมื่อไหร่อ่ะจะรีบเอามาเล่าให้ฟังกันเลยและก่อนจะจากกันไปเนาะยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อเนาะคือว่ากันตามตรงอ่ะคือผมก็อยากได้สปอนเซอร์ <laughs> อยากได้โฆษณาแหละคือยังไงก็ต้องกินต้องใช้เนาะก็ต้องเลี้ยงลูกอีก คือยังไงถ้ามันไม่ได้เป็นการรบกวนอะไรจนเกินไปนะครับยังไงผมก็ขอด้วยนะขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ